Never see like this before.
It looks like looks like snow.
โอ้ โอ้สวยจังเช้านี้ ทะเลหมอก ทะเลหมอก โอ้โห สวย เราสองแม่ลูกอยู่ที่ Outlet
ใส่
แล้วก็สามแม่ลูกแตง
ไปนี้เหรอ
เออ ไปร้าน
<laughs> หน้าหน้างงงๆเพิ่งตื่น
<laughs> ชอบไหมลูก เพิ่งตื่นยังปรับสภาพไม่ทัน เดี๋ยวเราร้านแรกเราจะเข้าคือร้านโปโลนะคะ เราเข้าไปดูว่าร้านโปโลมีอะไรบ้าง ร้านโปโลก็เป็นร้านโปรดของ เค เจ
ใช่
ทุกอย่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โนโหน่ารักอ่ะ
น่ารักมากเลยไม่เอา
รู้แล้วแตงรู้แล้ว สี่สิบ
ไม่สวยไม่สวย
เออ
แล้วเข้าไปดูใช่
ว้าว สงสัยจะต้องไปจบที่ร้านอื่นมั้ง
เดี๋ยวเดินดู
แต่เสื้อมันจะเป็นอะไรที่อย่างเงี้ย เท่าไหร่
ร้อยกว่า
ถามจริง
เฉยๆใช่มันโปโลมันแพงนอกจากว่าดีจริงๆถึงจะซื้อ
เออ ใช่เนาะ
ใช่มันแพงถ้าเฉยๆไม่เฉยๆไม่ต้อง
แพงมากคือซื้อที่ตัวที่ใส่ได้นะเอาตัวนี้โอเคอยู่นะโอ้สองร้อย
เออถ้าแบบ ใช่เสื้อเสื้อกันหนาวหรือว่าเสื้ออะไรที่มันใส่ได้หลายๆรอบหน่อย
แม่เจ้า อย่างเสื้อโปโล อย่างพวกแจ็คเก็ตเสื้อหนาวอะดี เสื้อยืดตัวเท่าไหร่ หกสิบห้า ก็ not bad หกสิบห้า
เท่าไหร่นะ
ยอดนิยม
อืม
ไว้แต่ลายใหญ่มาก เนาะ ร้อยสามแปด
หกสิบห้า
หกสิบห้าเออ
ที่ที่หนูซื้อให้แบนดอนอ่ะของขวัญคริสต์มาสอะมันมีแต่ตัวที่แบบอย่างเงี้ยแบบเรียบๆใส่ได้นานๆใส่ไปทำงานหรือว่า
เหรอ ใช่
เอ้ยอันนี้สวย
ไม่ถ้าถ้ายี่ห้อแพงต้องซื้อแบบที่ใส่ได้นาน
เนี่ยหนูชอบตัวนี้
เออ นี่สวย อันนี้เท่าไหร่ก็ประมาณสองร้อย เท่าไหร่
โอ้โห
เท่าไหร่
สองร้อยกว่า
ฮะ บอกแล้ว
ลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์น่าจะเหลือร้อยกว่า
โนก็ตีไปอ่า ถ้าครึ่งหนึ่งนี่มันร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมครึ่งหนึ่งก็
ครึ่งหนึ่งหกแปดสิบแปดสิบครึ่งหนึ่งแปดสิบกว่า
ฮะ แปดสิบก็เหลือประมาณเก้าสิบกว่าเก้าร้อยหนึ่งเหลือประมาณร้อยหนึ่ง โอ้โหร้อยหนึ่งไม่ไหวนะไปกินหมูกระทะดีกว่า
โอ้โห
เฮ้ยแต่กินหมูกระทะจ่ายค่ากับข้าวไม่เสียดายนะ เจ็ดสิบห้า ราคาเบาๆ คณะทัวร์เออ
เดี๋ยวเร็วไม่ได้กระโปรงมันกระโปรงมันรัด
โอ้โหพร้อมนะ ทรมานนะเราอะ
ต้องเดินก้าวลึกๆต้องเดินก้าวลึก
โอ้โหทีหลังแต่งตัวมา outlet ต้องแต่งอย่างแม่ว่า เรามา outlet เนี่ยปกติตามธรรมเนียมเนี่ยถ้าเราจะมา outlet ก็เฉพาะว่าเวลามีเพื่อนมีญาติพี่น้องมาจากเมืองไทยแต่ว่าวันนี้เราจะมาแจ้งข่าวว่าพวกเรากำลังจะ
ๆกับเมืองไทย
กลับเมืองไทยเฮ้บักแตงเฮ้ยกมือก่อนลูก
เย้
แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันที่เมืองไทยนะคุณผู้ชมจะเป็นครั้งแรกของบักแตงด้วยเอาต้นคริสต์มาสหายเอาเจอแล้ว นี่ โอ้สวยอยู่ ไม่จะถ่ายหนูตอนนี้อ่ะเดินไป เออสวยตอนนี้กินนมแล้วครับ ตอนนี้กินนมเพราะว่าเคเจไปเข้าห้องน้ำยายก็เลยป้อนนมบักแตงอยู่ตรงนี้เนาะไม่งองแงนะครับนะใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปเมืองไทยกันแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ แตงก็จะรับงานแล้วใช่ไหมครับเผื่อมีใครอยากจะให้แตง เป็นสปอนเซอร์แตง บางอย่างแตงทำได้ไหมครับ ทำได้ครับทำได้ครับทำได้ครับ ผมทำได้ครับแต่ถูกใจแตงสนใจสิ่งนี้ เผื่อเขามาจ้างแตงไปรีวิวสินค้าทำได้ไหมครับ เออได้ไหมครับ ตอบ เร็ว เขาจ้างแตงรีวิวสินค้าทำได้ไหมครับเห็นไหมนี่หายโอ้โหได้เลยเหรอลูกเหรอโอเค คิดค่าตัวไม่แพงนะครับใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับถ้าใช่ยิ้มเร็วๆยิ้มใช่ครับนั่นเห็นไหมหลานอยู่เป็น นั่นน่าถูกใจสิ่งนี้ แตงชอบใช่ไหมครับ เดี๋ยวเจอกับผมได้ที่เมืองไทยนะครับ ถูกใจสิ่งนี้ยิ้มก่อนยิ้ม smile smile ยิ้มยิ้มนี่สั่งได้ แก จะพูดแล้วครับ เจอกันที่เมืองไทยครับอ่าพูดมาแตงจะพูดอะไรพูดมา โอ้โหแล้วอะไรอีกครับ จะพูดอะไรกับคุณผู้ชมบ้างพี่ป้าน้าอาที่เขาเอ็นดูแตง เร็วโอเค แม่มายัง เดี๋ยวเราจะไปร้านอะไรร้านโค้ช
โค้ช
เออเราจะไปโค้ชเนาะ
อืม
มีร้านเยอะแยะแต่ส่วนมากมาเดินถ้าเดินทุกร้านไม่ไหวจะเสียเวลาทั้งวัน
ใช่ต้องเข้าแต่ร้านที่เราแบบจะซื้อ
แจ็คเก็ตนี่สวยเนาะ
Hold on hold on ว้าว
โอ้มีแวบแวบ ต้นคริสต์มาส
น่า
ไฮ เอาแบบไหน
เออใช่สีขาว
สีขาวสวยเหรอเล็กมาก
สวยงามไม่ได้ไม่พอ
ไม่พอเหรอ
อืม
อ่ะดูไปเรื่อยๆเหรอ
เนี่ยไอหัวใจอย่างนั้นอ่ะ น่ารัก
สวยเหรอ
ก็สวย
แต่ราคานี้ยังไม่ได้ลด
ลดเท่าไหร่
ไม่รู้เลย เดี๋ยวถามดีกว่า นี่ก็น่ารักแต่ก็ใหญ่ไปนิดนึง ขาโต เอาสัก เออดูว่ามีไซส์มาหยิบมาก่อน แม้ว่าสั้นขนาดนี้กำลังดีหุ้มข้อ เนี่ย โอ้ sorry
That's okay.
<laughs> ถามเขาไหม
ไม่มีไม่เอา
ไม่ไม่รู้มีเปล่าดูดิ
ระวังระวัง
หนูไปดูตรงข้างนั้นนะเขาได้แล้วหนึ่งคู่มองแบบเดียวกันเลย เอาสีสีเบจเนาะ
อืม
ไซส์อะไร
มันยาวแค่ไหน
คนนั้นเอาดูที่เบอร์แปดอ่ะ หนูใส่เบอร์แปดปะ
แค่เบอร์แปด
อันนั้นเหรอ
ไม่หนูจะดูว่ามัน มันยาวแค่ไหน อืม
ไม่ลองเลย มีแต่เก้า เออหยิบมาสีดำฮะ
สีสีสีน้ำตาล
เออหยิบมาหยิบมาเฮ้ยตาดีอ่ะ
เบอร์แปดเหลือคู่เดียว
เฮ้ยตาดีอ่ะคนเมื่อกี้เขาหาเขาไม่ได้นะ
นี่ไง
สรุปว่าคู่นี้
มันอุ่นอุ่นและนิ่ม
มันอุ่นใช่แล้วใช้ทนมากรองเท้าเนี่ยหลายปีมาก แม่คู่หนึ่งยังไม่พังเลยอ่ะ
อืม
ไม่รู้กี่ปีแล้วอ่ะ โอเคเจเคเจซื้อของขวัญให้แม่
เป็น เป็นของขวัญคริสต์มาสนะ
เหรอโอ้โหบอกไปเลย
ใช่เพราะไม่เพราะตอนแรกหนูจะสั่งอย่างอื่นให้แต่ว่าเอานี้แทน
ไม่เอาไม่ต้องสั่งโอเค
เพราะอันนี้จะได้ชัวร์ว่าชอบไงใช่
เหรอ พามาซื้อของขวัญเราต่างพากันมาซื้อของขวัญแรกของ เก่งมากตบมือหน่อยยิ้มด้วย ยิ้ม ยิ้ม มันทักทายกล้อง ยิ้มก่อน จะเอากล้องถ่ายโอ้โหดูนะ อันนี้กล้องยายไม่ถ่าย
เอา
ไปแตง ไป ออกสตาร์ทยัง เดี๋ยวมาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้ถ้าคืบมันจะง่ายกว่า
จะเดิน
อืมแม่ตอนแม่เล็กๆกับแม่ อายุเท่านี้แม่คืบ เคเจคืบ เร็วด้วย โอ้โหเก่งเลยไปเร็วลูกไปโอ้เก่งจริงลูกเอ้ย หลานยาย โอ้โห เก่งมากครับ เก่งมาก เก่งมากลูกเก่งจริง ๆ เลย ว่าไงครับพี่กั้ว พี่กั้วมานั่งนี่มา เล่นกับน้อง นั่ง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 แต่ระวังทับน้องแล้วก็โอ้พี่กั้วโอ้รักพี่กั้วเหมือนเดิม รักเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมคือ พี่กั้วอย่าดื้อพี่กั้วมา
อยู่กันดีกว่า
โอ้ กั้วไม่กล้าใกล้น้องเลยเพราะว่าทำไมรู้ไหม เพราะว่าสอน ไว้ตั้งแต่เล็กๆเลยว่าแบบอย่าใกล้คือตอนเล็กๆอ่ะ จะกลัวตัวใหญ่ใช่ไหม
ว่าแตงตัวเล็กมาก
ใช่แต่งตัวเล็กมากก็กลัว
ตอนนี้อ่ะ
กลัว กลัวจะกลัวจะทับ เวลาพลิกหรือโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็เลยจะบอกว่าจะกลัวอย่าใกล้น้อง ตั้งแต่นั้นมาจะกลัวไม่กล้าเข้าใกล้น้องเลย
อืม
ตอนแต่ตอนนี้น้องเริ่มจะเข้ามาหาพี่กั้วแล้ว แล้วก็จับ แล้วก็เล่นแต่พี่กั้วก็คล้ายๆจะกลัวอยู่ ไปไหนอะไปไหน ออกออกนอกบริออกนอกอาณาเขต ออกนอกอาณาเขตยายอยู่ด้วยไม่เป็นไรกลัว กลัวลูก ว่ายน้ำ โหปาก ป้อมโยนผ้าแหวะมาหน่อยได้มีไหม ทิชชู่ได้ไหม เอาผ้ามาผูกคอเลยอันหนึ่งหยิบมา ใส่คอไว้ เอา เป็นดูแตง บึดจำบึดไปหลายรอบแตงบอก ขอพักแป๊บ อย่ามาแซวผม อย่ามาแซวผม อย่ามาแซวผมครับ สเต็กเที่ยงคืน You James is burn.
Burn, no.
Mine is good. I think we can you open in the middle, please. Oh, no, a little bit.
See, look.
That's oh, that's for you.
Still raw. No, no.
Yeah, it's raw.
You have another five minutes.
Okay. โอ้โห วิว สวยมากคุณผู้ชม ลูกกระกัวจากัว เฮ้ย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 จากัว
Not your steak. Come on.
Not you. I share with you, จากัว Grandma love me.
Thank you.
เอ้ย you're welcome.
ขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับก่อน
ครับ ขอบคุณครับก่อน
ไม่เอา
นี่ Grandma love me สิ Grandma love me.
จะเอา
Grandma แล้วก็เม่น
ว้าว
เดี๋ยว
Yeah.
ขอบคุณครับ
ก็มุก จับจับ
Oh boy. Oh boy.
ชุด
ชุด
What do they call it? Little?
From ยา
Uh oh.
ย
What's that?
What's that?
เออ อันนี้ด
What's that?
ี
For the whole floor.
Yes.
Whee!
Oh,
กลาง ได้
he doesn't feel good.
เออ
Yeah.
Oh.
โอ้อ่ะ next next next
Next.
โยนนั้นนี้
Look. This one's for me.
Right there, you're a good boy.
Me and Yai.
Yes, you are a good boy.
เมนใหญ่
Good boy.
โอ้โห for แม่
He's like, I don't care right now.
<laughs> I'm hungry.
<laughs> Ah.
Oh, how pretty.
ถุงเท้า มาส่งมา เลย
Oh, look at that.
My best friend has paws.
โอ
Yeah, I picked this
้
Oh.
one out.
cute
Just did.
Yeah.
อ้ายอัน นี้น่ารักมาก
Oh, look at that, Rudolph.
Poor guy. People look.
จะหาแม่อีกไอ้ bye bye โอ้
Oh.
วัคซีนออกฤทธิ์
<laughs>
ใช่โอ้พี่กัวว้าว
Yeah, that Jaguar, that's for you.
แจ็คกูอันนี้กันไกล
โอ้ พี่กัว
กันไกล
ว้าว sit
ซิด
โอ้โห โอ้
high five โอ้อยากได้สุด
Oh,
สวัสดีครับก่อนสวัสดี
look at
ๆโอ้โห
ครับก่อน
that.
โอ้โห
<laughs>
อย่าทำลายนะกู นะ
What is that?
Good boy.
What do you got? Good boy. Yes, you're going to love those.
I know.
Keep them busy the whole time you guys are gone.
ใช่
เออ ใช่
I already know what I got. Oh, this one's from Brandon.
นี่อะไร นะยี่ห้ออะไรนะ
What is it? Burberry.
Burberry.
Burberry โอ้ยสวย
You're going to be styling in Thailand.
very classy ว้าว
สวยไหม
Nice.
ว้าวสวย
It's beautiful for your face too.
เอ
Yeah.
Yeah.
อ สวยสวยสวยอี
I like it.
Very nice.
ยิ้มยิ้มยิ้ม
สวย
Oh, excellent.
สวยมาก
Excellent.
โอเค อ่ะ
อ่า
Also this one.
Oh, Snuggies is just what I wanted. <laughs> What are you trying to tell me? I need diapers? <laughs>
ลาแล้วไง ได้เวลา wear diaper
That's funny. I got diapers.
โอ้
Oh my gosh, thank you so
from เคเจ Brandon
You're welcome.
much.
ไหนโชว์ก่อนโชว์
Oh my God.
แย่โชว์โชว์
Oh my God.
I know you already have a robe, but I always see you I always see you wearing the same one, so I thought another one would be nice.
Oh, but it's so old. Yeah. Oh, this is so, oh, oh, it's beautiful.
โอ้โห perfect
And it's, and it's a lot larger than the other one. So it's
อ๋อ
Yeah.
like more,
larger โอ้
oh, beautiful. Oh, I love it.
สวย
Ooh. Sleigh bells ring, are you listening?
ถึงใจ
In the lane, snow is glistening. I'm happy tonight.
โอ้โห
We're gonna have night walking in a winter wonderland.
ถูกใจ สุด
Thank you so much, honey.
Mm-hmm.
That
You're welcome.
ๆเค
Jersey Mike's, my favorite place to eat subs.
เออ เอ
The number thirteen, the Italian.
อ
Woohoo!
ตื้อดื้อ ดือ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  I already know, but I show you. I asked you the other day, can wear this for the wedding or not?
Oh, yes. Oh, the black dress. Oh, very nice.
Oh, but black
For Tiffany's wedding.
เห็นไหมในกล้อง
Yeah.
อืม สวย
นี่ Oh, thank you, K J.
<laughs>
I don't want. K J said, "Mom, I buy for you."
Uh, very nice.
สวยเนาะ I like like this,
Yeah.
สวย
Yeah. Oh, that's perfect.
like D K N. It's okay.
Yeah.
Wearing purple.
Have to wear like with like a gold jewelry
Yeah.
or like a ไอ้นั่นอะมรกตหรือทับทิม
อืม อ่ะ
Beautiful.
อะโอเค Beautiful.
Yeah, it's very nice.
Yeah.
อ่ะ next ยาย
Gorgeous.
Next.
Oh, that's funny.
You.
Very nice.
Oh, thank you, Brandon. Don't lose.
แบนดอนเอาแตงนอน
ที่จะรู้รู้ว่าชอบท็อป
เออ อย่าหายนะ
ที่ไหน
Yeah, be careful.
ใช่
Don't lose.
เฮ้ย
ใช่
Match your foot.
Here comes Santa Claus. Here comes Santa Claus. Right down Santa Claus Lane.
I just like this one.
Uh, yeah, it's nice. You can take that with you when you go to.
Change them into something that's like less.
Yeah, right now.
เออ ใช่
And this one eating. โอ้เอาของไปไหนอ่ะ
ไหนเอ้า
Thank you, baby.
เฮ้ย
Are you serious?
What we want to see.
What?
ไหนอะนี่ไง K J said nothing inside.
Oh my god. I was like, where's the stuff inside?
What What is it?
Thank you. It's
It's uh stuff from Polo.
โอ
uh
I thought they
Oh, very
้
shipped an empty box.
nice.
I was about to be so mad.
บ้า
Oh, that's oh, how nice.
ว้าว nice โอ้โ
B D G.
Wow.
ห
Open it, open it.
This?
ว้ายปักแล้วนะโอ้ยแบรนดอน
ใช่
เฮ้ย สวยอ่ะ
You like it?
อ๋อเอาสั่งเขาได้ด้วยเหรอ
Yeah, I love it. Thank you, babe.
ปักได้ด้วยเหรอ
ใช่ได้
หมวกไม่ปักไหน Let me see. Oh, that's nice.
Thank you, baby.
Oh, that's nice.
Yeah.
Beautiful.
เออ
Is it a little big or no?
Beautiful. Not big.
No, it's good.
It's good.
Good size.
Yeah.
Socks? I thought they were regular socks.
No, these are some nice dress socks.
Oh, those are nice. Beautiful.
I can't tell the difference.
Yeah, these are some.
You could still use them.
Nice.
Yeah.
Yeah.
Wow. I love.
Glasses that you got, K J, they they fit her perfect. They're gorgeous.
Yeah.
That's what I thought. I thought that she would look good in them.
โอ้โห
Nice. Yeah.
Top Gun Top
You're
Thank you.
Gun
styling now.
สวัสดีครับก่อนจากว่ามาเข้ามันบอย
Bye bye.
Bye สวัสดีครับ Good night.
Bye. สวัสดีครับ
Merry Christmas. Merry
Merry Christmas.
Thank you for watching.
Christmas. Happy New Year.
ขอบคุณครับ